คุณผู้ชมครับเริ่มเป็นรูปธรรมแล้วนะครับเมื่อเนชั่นระวังภัยได้นำเสนอข่าวเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลาดอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับที่พวกเขา สี่สิบ คนนั้นฝากชีวิตไว้กับเรือหนึ่งลำนะครับในการเดินทางมาโรงเรียนนะครับวันนี้ส่วนของจังหวัดก็เรียกผอ.โรงเรียนบ้านท่าลาดไปประชุมแล้วครับ คุณผู้ชมครับความคืบหน้าในวันนี้นะครับ ของโรงเรียนวัดท่าบ้านท่าลาดนะครับในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผอ.โรงเรียนบ้านท่าลาดวัดลัคนาสารกิจจันนนท์นะครับวันนี้ได้มีคำสั่งให้เข้าชี้แจงต่อที่ประชุมส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูโดยใช้ภาพข่าวที่เนชั่นระวังภัยออกอากาศไปถึงสองวันไปนำเสนอในที่ประชุมด้วยนะครับปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูชยพลทิติศักดิ์ท่านก็ได้รับนะครับจัดตั้งเป็นกองทุนรวมน้ำใจให้ด้วยร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมการนะครับมีงานทอดผ้าป่าการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านท่าลาดนะครับ การทอดผ้าป่าก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับในที่ประชุมนะครับผู้ว่าหนองบัวลำพูยังบอกต่อนะครับว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือเด็กนักเรียนอย่างเต็มที่นะครับหลังจากที่เนชั่นระวังภัยได้นำเสนอข่าวไปนะครับโดยไม่เกี่ยงว่าเด็กนักเรียนจะเป็นคนพื้นที่จังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดไหนก็ตามที่มาเรียนในจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของเด็กนักเรียนที่จะมีชีวิตความปลอดภัยที่ดีขึ้นในการเดินทางมาโรงเรียนครับคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับชาวเน็ตได้แชร์คลิปภาพคลิปหนึ่งนะครับมีการรุมทำร้ายกันในผับดังแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะครับเนชั่นระวังภัยลงพื้นที่ตรวจสอบครับ นี่นะครับเนชั่นระวังภัยตรวจสอบเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเป็นช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาที่เกิดเหตุชื่อร้านคลองเพลงหนึ่งนะครับตั้งอยู่ริมถนนรังสิตนครนายกตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับในภาพจะเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ รุมทำร้ายกาดของร้านทราบภายหลังว่าเป็นสารวัตรทหารอากาศนะครับที่ไปรับงานเป็นชุดรักษาความปลอดภัยอยู่ในร้านจำนวนสามคนด้วยกันครับ จากรายงานข่าวทราบว่าผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ เขาบอกว่าสาเหตุนั้นเกิดจากที่ได้เข้าไปห้ามกลุ่มนักเที่ยวไม่ให้สูบบุหรี่ในร้านนะครับจึงทำให้กลุ่มนักเที่ยวกลุ่มนั้นนะครับไม่พอใจที่เข้าไปห้ามปรามนะครับและมาทราบภายหลังว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนอกเครื่องแบบที่เข้ามาเที่ยวในร้านครับ หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทหารในเครื่องแบบพร้อมอาวุธเข้ามารุมทำร้าย นะครับขณะที่ผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะครับพันตำรวจเอกตระกูลเกียวประเสริฐเปิดเผยว่าคดีนี้ได้มีการมาแจ้งความกับร้อยตำรวจโทประพันธ์เรืองสุวรรณร้อยเวรสอบสวนแล้วโดยมีการลงบันทึกประจำวันไว้ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันไว้เป็นหลักฐานครับซึ่ง เรื่องทั้งหมดนะครับเมื่อทราบว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนั้นตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับขณะนี้ทางผู้บัญชาการต้นสังกัดนะครับน่าจะทราบข่าวนี้แล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ไปกันที่พัทยานะครับตำรวจเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ครับลุยปราบปรามนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมอบายมุขและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ครับ นี่นะครับผลจากการปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้หลายคดีเลยนะครับประกอบไปด้วยจับกุมผู้ต้องหาคดีโต๊ะพนันฟุตบอลต่างประเทศได้ตัวผู้ต้องหาเป็นเจ้ามือบ่อนพนันหนึ่งรายนะครับและผู้เดินโพยพนันและก็ผู้เล่นพนันรวมแปดรายด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ยังจับกุมผู้ต้องหานะครับสาวประเภทสองที่มีพฤติกรรมติดต่อชักชวนบุคคลตามที่สาธารณะเพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยหน้าอับอายนะครับแล้วก็เป็นที่เดือดร้อนและน่าอับอายต่อสาธารณชน จับกุม นะครับพื้นที่ที่จับกุมตรงนี้นะครับก็ตามชายหาดพัทยาบริเวณแถวถนน Walking Street นะครับทั้งหมดนี้ก็ได้ตัวผู้ต้องหาเกือบห้าสิบรายแล้วก็จับกุมตัวผู้ต้องหาที่มีพฤติกรรมเป็นเอเย่นขายกัญชาจำนวนสามรายด้วยนะครับผู้ต้องหายาเสพติดจำนวนอีกห้ารายนะครับหลังจับกุมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวทั้งหมดมาทำการสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยาก่อนจะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเกิดเรื่องน้ำป่านะครับกำลัง ไหลลงมานะครับน้ำป่าบนเทือกเขานะครับไหลลงมาแล้วก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับได้รับความเดือดร้อนทันทีครับ สถานการณ์น้ำจากเทือกเขาตะเบาะนะครับแล้วก็เทือกเขาซัมหมีนะครับในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับได้ไหลล้นแก้มลิงบ้านบุชนวนนะครับเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนบริเวณหมู่ที่สามตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับล่าสุดระดับน้ำตอนนี้นะครับเริ่มทรงตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรซึ่งบางแห่งระดับน้ำได้ขยายวงกว้างนะครับเข้าท่วมพื้นที่หมู่หกหมู่เจ็ดและหมู่สิบนะครับบางจุดนะครับที่เห็นตอนนี้นะครับก็มีความลึกของระดับน้ำก็ราวๆหนึ่งเมตรครับรถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถผ่านได้หน่วยงานปกครองก็ได้นำเจ้าหน้าที่อาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านทันทีครับ ขณะที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้นะครับได้ออกสำรวจความช่วยเหลือแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับ และก็หากภายในวันนี้ถ้าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเติมอีกนะครับคาดว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่แห่งนี้ก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติครับ ไปปิดท้ายกันที่คลิปนี้นะครับมีเพื่อนบ้านที่ดีคนหนึ่งนะครับได้ถ่ายคลิปคลิปหนึ่งไว้นะครับโดยมีผู้ชายคนหนึ่งเขามีพฤติกรรมแบบนี้ครับไปชมครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นนี่ปีนออกมาแล้วนะครับ ปีนออกจากรั้วบ้านนะครับแล้วก็ ถือคล้ายๆกระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับเอามาใส่รถรถที่เห็นนี่ดูแล้วเหมือนรถหรูเลยนะครับ จากนั้นเขาก็หันหลังนะครับไปที่รั้วบ้านอีกครั้งหนึ่ง หยิบตรงนี้ออกมานี่เป็นทีวีนะครับ แล้วก็เอามาใส่รถนะครับมีเสียงเพื่อนบ้านคนนี้พูดด้วยนะครับว่า
โทรทัศน์
ทะเบียนรถอะไรนะครับลองฟังเสียงดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ปูนะเดี๋ยวกวางอัดวิดีโอแป๊บนึง มันไม่มีเลยพี่ปูไม่มีเลยอ่ะ จดจดแล้วจ้ะ อ๋อต่อหกสี่หกสามกรุงเทพ ไม่ทันแล้วพี่ปู จ้ะชอชิงต่อเต่าหกสี่หกสาม
คลิปนี้นานแล้วนะครับก็นำมาเตือนภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับทั้งหมดนี้คือเนชั่นระวังภัยช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณมนายและคุณอุมาพรครับ